น้ำตกคอยบ่ายมามันไหลแรงครับ
เอาละครับพร้อมแล้ว
พร้อมจริงๆซะด้วยออก ออกมาแล้ว
เที่ยวนี้ออกมาสี่ลำครบสูตรนะครับเพราะว่าเที่ยวแรกโดนฟันไปหนึ่งลำแล้วเที่ยวนี้บอกว่าไม่เอาแล้วเว้ยถ้าขึ้นไม่ทันกรรมการฟันแน่กรรมการฟันแน่เพราะว่ากรรมการกรรมการไม่มีเหลืออยู่ในดวงใจไม่มีรอใครครับจะหมดเวลาหมดเวลาแล้วก็กรรมการฟันไม่เลี้ยงฟันไม่เลี้ยงคู่นี้ปล่อยกันมาอัดกันมาเต็มที่บี้กันมาเต็มร้อยน้ำกระจุยกระจายไปเบื้องน้ำกระจุยกระจายไปเบื้องร้อยเมตรดูที่ว่าใครจะคมร้อยเมตรใครจะคมสองร้อยเมตรใครจะแผ่วสองร้อยเมตรใครจะแผ่วตอนนี้ยังไม่มีใครแผ่วไว้ต่างคนต่างอัดต่างคนต่างพัดกันมาเต็มที่บีกันมาเต็มร้อยเพชรสายคำเพชรสายคำร่องน้ำหนึ่งก็พยายามพยายามจะไล่บี้ไล่แรงเทพศิริชัยเทพศิริชัยเทพศิริชัยสิงห์บางพระนอนก็ไม่ธรรมดาครับต่อท้ายด้วยหมามาก็อัดมาแชมป์เก่าแชมป์เก่าสวีวันสวีวันนิรันดรก็ไม่ธรรมดาต่างคนต่างบีขึ้นมาสาวคำม่วนก็ระเบิดเถิดเถิงมาแล
เอาละครับมาดูซิว่าถ้าออกตัวมาเป็นที่แสดงว่าท่านพระครูโอภาสธรรมสถิตไม่ไว้วางใจแน่นอนถึงแม้ว่าจะเป็นแชมป์เก่าในนามว่าเทพศิริชัยสิงห์บางพนอนดูซิว่าเที่ยวนี้ทีมงานสวีวันนิรันดรฝาหม้อจะบินหรือเปล่าเพราะว่าสนามบางไทรใหญ่นั้นบอกเลยว่ากองเชียร์กองเชียร์สวีวันฝาหม้อบินไปแล้วดูซิว่าไม่มีเฉพาะวัดหัวดงทีมงานทีมงานไม่ธรรมดาสวีวันนิรันดรกองเชียร์ฝาหม้อจะบินหรือไม่บินเพราะว่าตอนนี้ทีมงานสาวคำม่วนไม่ย่นไม่ย่อไม่ท้อไม่แพ้พายบทไม่เบียดพายเสียดพายสีพายขยี้พายขยี้เพชรสายคำเพชรสายคำดูสิว่าเพชรสายคำจะทำได้ไม่ได้เพราะว่าตอนนี้เทพศิริชัยพายแรงแซงและจ้
้ว
แสงได้แสงไปแสงได้ไอ้แสงไปผายกันมาแล้วจ้าไม่รู้ว่าเพชรสายคำจะทำได้ทำได้ทำได้หรือไม่ได้ปล่อยให้เทพสิริชัยสิงห์บางพระดอนจากวัดสิริพุทธารามเอาแล้วไม่ไม่รู้ว่าใครเป็นใครสวีสวีสวีวันจากบ้านบุกนาดีเมืองใสผู้ทองระเบิดไปผายบอกว่าสาวขบวนบ้านยางคำบ้านยางคำบ้านยางคำผู้ใหญ่ลำเงินบอกว่าเฮ้ยไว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 เบาหวานขึ้นแล้ว
า
เอาแล้วครับพี่น้องครับก็ถือว่าวันนี้ก็วันทูทีครับหนึ่งสองสามสี่เจอกันก็ต้องทันเวอร์เถอะเจอครับเจอกันที่ไหนก็เหมือนไม่น้อยเจอไม่ลงครับบ้านเหลืองมันก็ยันครับล่องน้ำล่องน้ำที่หนึ่งครับเรือดีสายว่าก็เพชรสายครับเพชรสายครับไม่ต้องพูดถึงเพชรสายครับไม่ต้องพูดถึงเอาแล้วจะนำมาแปลงหลังตีที่รอดปลอดภัยประเทศสิริชัยสิงห์บางพระนอนไหวๆวันนี้วันนี้เรือแชมป์เก่าจากวัดสิริบอกกับพุทธารามก็ไม่ยอมไม่ยอมไม่ท้อไม่ได้เจอกับสาวน้อยร้อยชักเจอกับสาวน้อยร้อยชักลูกที่สามก็คือบอกว่าสารวัตรว่าสารวัตรว่าทวีวันทวีวันนิรันดรทวีวันบอกว่าสวปลาวหรือว่าในนามของเรือดีหมีกันว่าว่าแสงวันเขตก็ไม่ยอมไม่ยอมไม่ท้อไม่ได้เจอกับใครไม่เจอเจอกับสาวขบวนสาวขบวนล่องน้ำที่สี่ล่องน้ำที่สี่ไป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 ผายสับปะรามาแล้วมึงมั่งกูมั่งคนละมั่งสองมั่งว่าแล้วไม่จะพูดถึงกับล่องน้ำที่สี่ไม่ทันแน่นอนจะมาดูมาดูล่องน้ำที่หนึ่งที่สามที่หนึ่งที่สองที่สามที่หนึ่งที่สองที่สามไล่บนไล่บีไล่ขยี้ต่างคนจะซัดกันมาเอาเลยลืมตายเอาเลยลืมตายล่องน้ำที่หนึ่งล่องน้ำที่หนึ่งไม่ต้องพูดถึงแล้วเอาแล้วใส่กันมาจะเป็นการอัดกันมาเต็มลำน้ จังหวัดหน้าจังหวัดนครพนมไปดีใครอยู่ใครบนใครไปพ่อแม่ให้มาไหลใจกันเต็มพิกัดอันกันมาเต็มลำน้ำมาแล้วเรือนิเทพสิริชัยไปแรงแซงนี่แล้วนี่แล้ว
ดูจะมันจะหนีพ้นหรือไม่พ้นในเมื่อตามประกบมาด้วยสวีวันนิรันดรสวีวันนิรันดรว่าอย่างไรสวีวันสวีวันนิรันดรตอนนี้สวีวันนิรันดรไล่บีกันมาไล่บีกันมาแต่ไม่แน่ไม่แน่เท่านั้นครับในเมื่อเพชรสายคำเพชรสายคำลองน้ำหนึ่งก็ไล่เบียดกันมาไล่เบียดกันมาระวังระหว่างเพชรสายคำกับสวีวันนิรันดรเพชรสายคำกับสวีวันนิรันดรนะใครจะไล่แรงใครจะไล่แรงจะแซงกันมาได้จะแซงกันมาได้เอาไว้ไม่แน่ไม่แน่ในเมื่อในเมื่อสวีวันสวีวันหนีพ้นไม่พ้นพ้นไม่พ้นพ้นไม่พ้นเพชรสายคำบีมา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 เข้
โอ้
เข้าเส้น
า
เส้นชัย
ชัย
ใช่
เอ้ย
เอาละครับมาดูซิว่าพี่น้อง โอ้โหเที่ยวนี้
เอาแล้ว
มาดูซิว่าสวีวันนิรันดรนะครับจะหนีมานะครับแม่จะทนพิษบาดแผลจะตายโรงพยาบาลหรือไม่ นะครับหนีอย่างสุดชีวิตครับ
ก็นี่นะครับ
ไม่รู้ว่า